รู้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 ร้รู้รู้้รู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 ้้ เราเป็นอะไรกันเสียงแย่ทุมคนเยอมันช่วยโอเคนะคะชิ้นลุง ไม่ร uh, ู้จะช่วยยังไงไม่รู้จะช่วยยังไงเนี่ยโอ้เฮ้ยอะไรนะรู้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 ร ตายกูตายเฮ้ยเมื่อกี้กูฟังเพลงนี้ออะไรวะนึกชื no> <m ines> <m ines> sorry, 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 okay, ่อไม่ออกงานสุขใจทุกอย่างโอเคช่างมันไม่รู้นึกชื่อเพลงไม่ออก